ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่งเศสสุดคลาสสิก นั่นก็คือกราแตงโดฟินัว ด้วยเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม มันฝรั่งอบชีส จานนี้เป็นเครื่องเคียงที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกมื้ออาหารของคุณ และมันทำง่ายมาก งั้นเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากเปิดเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ปอกเปลือกมันฝรั่งและหั่นเป็นแผ่นบางๆ หนาประมาณ 1.8 นิ้ว โดยใช้ที่หั่นมันฝรั่งเทเฮฟวีครีม นม และกระเทียมที่บดแล้วลงในหม้อ นำไปตั้งไฟ ปรุงรสโดยเกลือ พริกไทยขาว และลูกจันทน์เล็กน้อย เมื่อส่วนผสมร้อนแล้ว ใส่แผ่นมันฝรั่งลงไป และปรุงอาหารจนกว่าคุณจะสามารถใช้ปลายมีดจิ้มมันฝรั่งได้ง่าย เทส่วนผสมทั้งหมดลงในถาดอบที่เราทาเนยและขยี้กระเทียมไว้แล้ว อบจนผิวด้านบนเป็นสีเหลืองทอง ขอบคุณที่รับชมสูตรกราแตงโดฟินัวสุดเพอร์เฟกต์ของเรา ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อดูสูตรอาหารแสนอร่อยอื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยในครัวครั้งต่อไป อิ่มอร่อยกับมื้ออาหารของคุณ แล้วพบกันใหม่